สวัสดีครับนักเรียนทุกๆคน วันนี้นะครับเรามาพบกับบทเรียนออนไลน์ในเรื่องของการค้นหาด้วยรูปภาพ การค้นหาด้วยรูปภาพก็คือ การค้นหาโดยใช้รูปภาพที่มีอยู่แล้ว เป็นตัวค้นหา ว่ามีแหล่งที่มาจากแหล่งไหนนะครับ ตัวอย่างเช่น มีเพื่อนส่งรูปภาพนะครับมาให้นักเรียนโดยผ่านแอปพลิเคชัน LINE นะครับ โดยให้นักเรียนลองค้นหาดูว่าสถานที่ นี้คือที่ไหนตัวอย่างครับนี่ครับ นี่คือเพื่อน ส่งรูปภาพมาให้นักเรียนทาง LINE นะครับ ซึ่งเพื่อนถามนักเรียนว่า ภาพนี้คือที่ไหนเอ่ย นักเรียนก็ตอบว่าไม่รู้เลย ขอหาก่อนนะครับ ดังนั้น นักเรียนต้องการจะหาคำตอบไปให้เพื่อนดูว่า รูปภาพที่เพื่อนส่งมาเนี่ยมันคือ สถานที่ใด นะครับ อยู่ในจังหวัดอะไรหรือตั้งอยู่ที่ประเทศอะไร เราสามารถค้นหาด้วยรูปภาพได้ วิธีการค้นหาเราก็ทำการบันทึก รูปภาพของเพื่อนที่เพื่อนส่งมาก่อนนะครับ หลังจากบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนกดเข้า Google Chrome นะครับ เข้า Google Chrome ปุ๊บ ให้นักเรียนสังเกตมุมขวาด้านบนนะครับ ที่คุณครูเอาเมาส์ไปชี้อยู่ สังเกตมันจะมีภาษาอังกฤษคำว่า image นะครับ ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่ารูปภาพ ดังนั้นถ้านักเรียนเอาเมาส์ไปเลือกคำว่า image ปุ๊บ หน้าตาของ Google จะเปลี่ยนไปทันที ก็จะเป็นการค้นหาด้วยรูปภาพโดยทันที แต่ถ้าของนักเรียนคนใดปรากฏว่าเปิด Google Chrome ขึ้นมาแล้ว หน้าตาไม่เหมือนของคุณครู หรือไม่มีคำว่า image ที่อยู่มุมบนด้านขวาเหมือนของคุณครู นักเรียนไม่ต้องตกใจนะครับ ให้นักเรียนพิมพ์ข้อความต่อไปนี้ตามคุณครูได้เลย ที่บริเวณช่อง URL ด้านบนนะครับ นักเรียนก็จะสามารถค้นหาด้วยรูปภาพได้เหมือนกันนะครับ images.google.com นักเรียนคนใดพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ให้กดปุ่ม enter บนคีย์บอร์ดได้เลย แต่ถ้าของใครพิมพ์ไม่ทันนะครับ ให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับ คุณครูจะสะกดให้ฟังอีกหนึ่งรอบ images.google.com ทันแล้วใช่ไหมครับ ถ้าทันแล้วให้นักเรียนกดปุ่ม enter ได้เลยนะครับ หลังจากกดปุ่ม Enter เรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนสังเกต สัญลักษณ์ไอคอนรูปกล้องถ่ายรูปที่อยู่ตรงกลางหน้าจอนะครับ ให้กดไป1ครั้งนะครับ ก็จะขึ้นมา1หน้าต่าง ซึ่งหน้าต่างที่ขึ้นมานะครับ จะให้นักเรียนวาง URL ของรูปภาพหรืออัปโหลดรูปภาพที่นักเรียนทำการเซฟ ขึ้นมานะครับ แต่เรามีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับ ก็คือให้นักเรียนเปิดโฟลเดอร์ ที่นักเรียนได้ทำการเซฟรูปภาพไว้แล้วนะครับ เปิดขึ้นมาเลย เปิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วปุ๊บ ให้นักเรียนทำการเลือกรูปภาพ อันนี้ใช่ไหมครับ ภาพที่เพื่อนส่งมาให้ทางไลน์เมื่อกี้นะครับ เลือกรูปภาพเสร็จปุ๊บ ให้นักเรียนเอาเมาส์กดค้างไว้แล้วก็ลาก มาไว้ ตรงคำว่าวางภาพที่นี่ เสร็จแล้วปล่อยเมาส์ครับ โปรแกรมก็จะทำการค้นหานะครับ โดยใช้เวลาสัก แป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีเว็บต่างๆมากมาย แต่เราอย่าเพิ่งดูครับ ให้เรา หาก่อนว่าเว็บไหนที่มีรูปภาพที่สอดคล้องกับ รูปภาพต้นฉบับของเรา นะครับอ้าวลองดูครับ มันมีประมาณ 3 หน้าตัวอย่างของคุณครูนะครับคุณครู สมมติคุณครูต้องการเข้าเว็บนี้คุณครูก็กดได้เลยนะครับ หลังจากกดเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาของเว็บไซต์ก็จะเปลี่ยนไปนะครับอ้าวลองเลื่อนลงมาครับ ลองเลื่อนลงมาดูว่ามันมีภาพที่ตรงกับที่เพื่อนส่งให้เราทางไลน์หรือเปล่าอ้าวนี่ไงครับ ภาพนี้เกือบเหมือน ภาพที่เพื่อนส่งมาให้ทางไลน์ใช่ไหมครับ เพื่อนถามว่ามันคือสถานที่ไหนนะใช่ไหมครับอ้าวเรา อ่านข้อมูลเรื่อยๆครับ นี่เจอแล้วครับ วัดนี้นะครับ ชื่อว่าวัดโฝกวงซันนะครับ ซึ่งเป็นวัดสาขาจากไต้หวันนะครับอ้าวเราต้องมาดูต่อว่าสถานที่ตั้งอยู่ที่ไหนเห็นไหมครับ มีรูปภาพต่างๆมากมายนะครับ แต่เราจะต้องไปบอกเพื่อนด้วยว่าวัดชื่ออะไรเราทราบแล้ว ต่อมาดูที่ตั้งครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ที่ตั้งอยู่ที่ เลขที่ 55 ถนนคูบอน แขวงบางชัน เขตคลองสามวา กรุงเทพมหานครนี่เอง อ้าว แสดงว่าวัดที่เพื่อนส่งรูปมาให้ ตั้งอยู่ที่ประเทศไทยนี่เองใช่ไหมครับ อ้าว ดังนั้นหลังจากที่เราเจอเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถไปบอกเพื่อนได้แล้วว่า วัดเนี่ยนะชื่อวัดอะไรตั้งอยู่ที่ไหน เห็นไหมครับ นี่คือวิธีการค้นหาด้วยรูปภาพ ยากไหมครับ ไม่ยากนะครับ อ้าว ถ้าไม่ยาก เดี๋ยวเรามาลองอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ โจทย์ถามว่า บุคคลในภาพเนี่ยคือใครนะครับ โดยมีข้อแม้อยู่หนึ่งข้อก็คือ ห้ามใช้ Google ในการค้นหานะครับ แต่นักเรียนอย่าลืมเจ้า Google เนี่ยไม่ใช่โปรแกรมเดียวที่สามารถค้นหาได้ ยังมีอีกหลายโปรแกรมที่สามารถค้นหาได้เหมือนกับ Google เลย เช่น Bing ซึ่งเป็นของบริษัท Microsoft นั่นเองนะครับ กิจกรรมเมื่อกี้ให้นักเรียนค้นหาบุคคลในภาพว่าคือใคร แต่มีข้อแม้อยู่หนึ่งข้อก็คือ ห้ามใช้ Google ในการค้นหาถูกต้องไหมครับ ดังนั้นคุณครูมีอีกหนึ่งเว็บหรืออีกหนึ่งโปรแกรมนะครับ ที่ใช้สำหรับค้นหาได้เหมือนกับเจ้าตัว Google ได้เลยนะครับ ซึ่งเว็บไซต์หรือโปรแกรมนั้นก็คือ Bing นะครับ ซึ่งเป็นของ Microsoft นั่นเองอันดับแรกให้นักเรียนพิมพ์ ไปที่ช่อง URL ด้านบนครับ bing.com bing.com อ้าวทวนใหม่นะครับ นี่ครับ นักเรียนคนใดไม่ทันนะครับ bing.com ถ้านักเรียนคนใดพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนกดปุ่ม Enter ในการค้นหาได้เลยนะครับ หลังจากกดปุ่ม Enter เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาของเว็บไซต์หรือของโปรแกรมก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เสร็จแล้วให้นักเรียนเลือกที่ไอคอนที่เป็นไอคอนลักษณะเหมือนกับสี่เหลี่ยมแล้วก็มีกลมๆหรือมีจุดตรงกลางนะครับ กดเลยครับ เสร็จแล้วเลือกคำว่าเรียกดูนะครับคำว่าเรียกดูก็คือเรียกดูรูปภาพที่นักเรียนจะนำมาใช้ในการค้นหาตัวอย่างก็คือรูปภาพของบุคคลคนนี้ใช่ไหมครับ กด Open ได้เลยนะครับ หลังจากกด Open เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเจอภาพของบุคคลคนนี้นะครับ ซึ่งเป็นภาพที่มาจากตามเว็บต่างๆ เช่น Yahoo เป็นต้นนะครับ พอเรากดเข้าไปนะครับ เราก็จะเจอคำตอบว่า บุคคลที่เราค้นหาเนี่ยคือนายจางอี้หมิงนะครับ ก็คือเป็นบุคคลที่เป็นเจ้าของ หรือเป็น CEO บริษัท ByteDance และผู้ก่อตั้งแอปพลิเคชันวิดีโอสั้น ที่เรียกว่า TikTok นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ยอดนิยมมากที่สุดในปัจจุบัน เห็นไหมครับ นี่คืออีกหนึ่งเว็บไซต์หรืออีกหนึ่งโปรแกรมที่สามารถค้นหาได้เหมือนกับ Google ได้เลย วันนี้นะครับนักเรียนได้เห็นตัวอย่างของการค้นหาด้วยภาพทาง Google และทาง Bing เรียบร้อยแล้วนะครับ การค้นหาด้วยภาพเนี่ยมีประโยชน์อย่างไร นอกจากประโยชน์อย่างที่เราเห็นตัวอย่างมาแล้ว ก็ยังมีประโยชน์ในแง่ของการวิเคราะห์ ด้วยว่าข่าวนี้เป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอม หรือเราเรียกอีกอย่างว่า Fake News นั่นเองนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ มีการเผยแพร่ข่าวและภาพทางโลกโซเชียลว่า มีจระเข้ยักษ์หลุดในอ่างเก็บน้ำบริเวณเขื่อนศรีนครินทร์ในประเทศไทยนะครับ ถ้าเราไม่ฉุกคิดอะไรเนี่ย เราก็จะเชื่อว่าเฮ้ย มันมีจระเข้หลุดจริงๆนะ ตรงบริเวณเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ จากตัวอย่างภาพนะครับที่มีการ ถูกเผยแพร่ ตามโลกโซเชียลแล้วคุณครูได้ทำการนำภาพนั้นมาค้นหานะครับเดี๋ยวคุณครูจะทำการนำภาพของจระเข้ยักษ์มาค้นหาดูว่ามันเกิดที่ประเทศไทยจริงๆหรือเปล่า หลังจากค้นหาเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตว่านะครับ บุคคลในภาพก็ไม่ใช่บุคคลที่เป็นคนไทยนะครับ เป็นบุคคลชาวต่างชาตินะครับ หลังจากค้นเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าภาพที่ปรากฏตามโลกโซเชียลนะครับ หรือตามข่าวต่างๆนะครับ เป็นภาพของ ชาวต่างชาตินะครับ ที่ทำเป็นเหมือนสารคดีของจระเข้นั่นเองนะครับ ดังนั้นข่าวที่ถูกเผยแพร่ออกไปจะไม่ได้เกิดที่ประเทศไทยนะครับ จะไม่ได้เกิดที่เขื่อนศรีนครินทร์ดังนั้น นี่คือการจับผิดข่าวลวงนะครับ โดยการใช้รูปภาพ นะครับ หรือโดยการค้นหาด้วยรูปภาพนั่นเอง เห็นไหมครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ นักเรียนอาจจะเคยค้นหาด้วยข้อความไปแล้วนะครับ หรืออาจจะเคยค้นหาด้วยการพูด แล้วให้มีการพิมพ์ข้อความเกิดขึ้นไปแล้ว ดังนั้นวันนี้เป็นการค้นหาด้วยรูปภาพ ก็จะเป็นวิธีการค้นหาด้วยรูปภาพ ที่ง่ายและไม่ยากนะครับ นักเรียนพอเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ ถ้านักเรียน คนไหนที่ยังไม่เข้าใจหรือยังงงอยู่นะครับ ให้นักเรียนย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอตั้งแต่แรกอีกสัก1รอบถึง2รอบ แล้วนักเรียนก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ อาทิตย์นี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอต่อไป บ๊ายบายครับ